สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่5ค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องแรงในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือแรงรับนั่นเองค่ะแรงรับก็คือผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปที่ร่วมกันกระทาต่อวัตถุเดียวกันแล้วมีผลทําให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ไปตามผลของแรงรับค่ะอย่างเช่นภาพที่เรียนเห็นนะคะจะมีเด็กผู้ชายอยสองคนกําลังดันรถนะคะหรือผลักรถไปด้านหน้า อันนี้ก็คือแรงรับนะคะก็คือแรงของเด็กทั้งสองคนนะคะมารวมการกระทําต่อการผลักของรถพร้อมๆกันและทําให้วัตถุมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะการเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทําต่อวัตถุเราจะเขียนหัวลูกศรแสดงทิศทางของแรง เขียนความยาวของลูกศรแสดงค่าหรือขนาดของแรงที่กระทําต่อวัตถุถ้าออกแรงน้อยหัวลูกศรก็จะสั้นถ้าออกแรงมากหัวลูกศรก็จะยาวผลของแรงรับนะคะจะเกิดขึ้น3กรณีดังนี้ค่ะเรามาดูกรณีที่1นะคะ กรณีที่1ก็คือแรง2แรงขึ้นไปมีทิศทางเดียวกันมากระทําต่อวัตถุเดียวกันค่าของแรงรับจะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดและแรงรับจะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทําต่อวัตถุอย่างเช่นเด็กผู้ชาย2คนนี้นะคะจะเป็นแรงที่1กับแรงที่2ทั้ง2คนนะคะมากระทําต่อวัตถุก็คือตู้นั่นเองค่ะออกแรงผักนะคะ ผลที่ได้ออกมาแรงลับก็จะคือ,อค่าของแรงที่1กับค่าของแรงที่2นะคะมารวมกันทําให้แรงลับจะเท่ากับแรงที่1บวกกับแรงที่2ค่ะและวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นเองค่ะตามผาแผนภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ กรณีที่2แรง2แรงที่มีขนาดไม่เท่ากันมีทิศทางตรงกันข้ามกันนากระทำต่อวัตถุเดียวกันแรงรับจะได้จากการหักล้างของแรงทั้งสองบางส่วนโดยแรงรับจะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของแรงที่มีมากกว่าอย่างเช่นเด็กทั้งสองคนนะคะแรงที่1และแรงที่สองออกแรงผักตู้ไปด้วยกันผลปรากฏว่า แรงที่1นะคะเด็กผู้ชายคนที่1ออกแรงมากกว่าเด็กผู้ชายคนที่2ทําให้ตู้นะคะจะเคลื่อนที่ไปทางแรงที่เด็กผู้ชายที่1กําลังผักนั่นเองค่ะก็คือเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นเองกรณีที่3แรง2แรงที่มีขนาดเท่ากันมีทิศทางตรงข้ามกันมากระทําต่อวัตถุเดียวกันแรงจะหักหลางกันจนหมด และแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์วัตถุจะหยุดนิ่งหรือไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะอย่างเช่นเด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะ,ออ,ะ,คะออกแรงเท่ากันเลยกำลังผลักตู้นะคะออกแรงเท่ากันแต่ทำในทิศทางตรงกันข้ามกันเราจะเอาแรงทั้งสองแรงนะคะมาหักล้างกันหรือเอามาลบกันแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์ทำให้วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายทั้งสองคนนี้ออกแรงผลักตู้เท่ากันตู้ก็จะไม่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ การวัดแรงที่มากระทําต่อวัตถุนะคะเราจะใช้เครื่องช่างสปริงวัดค่าของแรงโดยมีหน่วยเป็นนิวตันหรือตัว N พิมพ์ใหญ่นะคะตามชื่อของเซอร์ไอแซกนิวตันนั่นเองค่ะเป็นผู้ทําการศึกษาเรื่องแรงและผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกอันนี้นะคะเป็นเครื่องช่างสปริงแบบแผวนที่นักเรียนจะสามารถเห็นได้ในห้องวิทยาศาสตร์ค่ะประโยชน์ของแรงรับนะคะประโยชน์ของแรงรับ ในเรื่องการคมนาคมในสมัยก่อนนะคะเราจะใช้วัวออกแรงลากเกวียนค่ะหรือใช้ในการทํากระถางแขวนนะคะโดยใช้ลวดสามเส้นนะคะช่วยยึดกระถางเอาไว้ทําให้เกิดความสมดุลเวลาเราเอาไปค่อยกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะเรามาดูวีดีโอกันเลยนะคะ ค่ะก็เป็นตัวอย่างวิธีการหาแรงรับทั้ง3กรณีนะคะนักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะมาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะเรื่องต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องแรงเสียดทานนะคะ มาดูลักษณะของแรงเสียดทานก่อนนะคะแรงเสียดทานก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิดโดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุ1ต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่งและมีทิศทางของแรงตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองค่ะอย่างเช่นนักเรียนกําลังจะปั่นจักรยานนะคะทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะคะถ้าตามภาพที่เรียนเห็นจะเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานก็จะกลับ ทางกันนะคะจะตรงกันข้ามกันก็จะเป็นไปทางซ้ายนั่นเองค่ะนะคะดังภาพเลยแบบนี้นะคะผลของแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่นิ่งหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ กรณีที่1นนะคะถ้าออกแรงกระทําต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งบนพื้นผิวชนิดหนึ่งให้มีการเคลื่อนที่ไปแรงเสียดทานจะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นจึงมีผลทําให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ยากนั่นเองค่ะข้อที่2ถ้าออกแรงกระทําต่อวัตถุใดที่กาลังเคลื่อนที่แรงเสียดทานจะทาให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือหยุดเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานถ้าแรงหก็คือน้ำหนักและแรงของวัตถุนะคะถ้าแรงกดน้อยทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปแรงเสียดทานก็จะน้อยตามไปด้วยนะคะแต่ถ้าเราใช้ในแรงกดมากแรงเสียดทานก็จะมากเช่นกันค่ะแรงเสียดทานน้อยจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ มาดูต่อไปค่ะก็คือชนิดของพื้นผิวสัมผัสชนิดพื้นผิวสัมผัสก็มีผลต่อแรงเสถียนเช่นกันนะคะอย่างเช่นเรากําลังเคลื่อนที่นะคะล้อยางในพื้นผิวเรียบและพื้นผิวไม่เรียบค่ะพื้นผิวเรียบนะคะก็จะมีแรงเสถียาน,น้อยพื้นผิวไม่เรียบก็จะมีแรงเสียนมากนักเรียนคิดว่าพื้นผิวแบบไหนจะทําให้ล้อยางเคลื่อนที่ได้เร็วคะเรามาดูกันเลย ผลปรากฏว่าพื้นผิวเรียบนะคะจะทําให้ล้อยางเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานน้อยนั่นเองค่ะเรามาดูคลิปต่อไปกันเลยนะคะปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะ หนึ่งน้ำหนักและแรงกดของวัตถุน้ำหนักมากแรงกดก็จะมากนะคะทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าค่ะแรงเสียดทานก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะแต่ถ้าน้ำหนักน้อยแรงกดก็จะน้อยแรงเสียดทานก็จะน้อยค่ะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็ว ต่อไปนะคะจะเป็นชนิดของพื้นผิวสัมผัสค่ะถ้าพื้นระหว่างพื้นขรุกค,นะคะกับพื้นเรียบเองค่ะการปันจักรยานก็จะไปได้ช้าเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานมากเองค่ะจะเคลื่อนที่ได้ยากแต่ถ้าเป็นพื้นเรียบ นี่ก็เป็นปัจจัยของการเกิดแรงเสียดทานนะคะมาดูผลของแรงเสียดทานค่ะผลดีของแรงเสียดทานนะคะแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นถนนขณะที่เราเดินจะทําให้เราไม่ลื่นหกลม้ม แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างมือของเรากับวัตถุที่เราถือจะทําให้วัตถุนั้นไม่ลื่นและก็หล่นจากมือของเรารวมถึงแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆกับพื้นผิวถนนจะทําให้ล้อรถต่างๆเกาะติดพื้นผิวถนนได้ดีค่ะผลเสียของแรงเสียดทานแรงเสียดทานทําให้พื้นรองเท้าสึกกร่อนได้เมื่อใช้ไปนานๆแรงเสียดทานทานทำให้เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างได้ยากยิ่งขึ้นเพราะต้องออกแรงมากยิ่งขึ้น และแรงเสียดทานทําให้เกิดการสึกของดอกยางล้อรถต่างๆเมื่อใช้เป็นนานๆนั่นเองค่ะการใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานเรามาดูตัวอย่างการลดแรงเสียดทานกันมากนะคะ 1. ก็คือการสร้างถนนค่ะจะต้องออกแบบและเลือกใช้วัสดุที่นํามาสร้างถนนให้เหมาะสมอาจการเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่หรือวัตถุที่มีน้ําหนักมากเราอาจจะต้องใช้รถเข็นมาช่วยในการเคลื่อนย้ายวัตถุทาให้เคลื่อนย้ายวัตถุได้เร็วยิ่งขึ้น และการใช้น้ำมันหล่อลื่นหยอดที่เครื่องจกักรและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อทำให้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นตัวอย่างการเพิ่มแรงเสียดทานที่ทำให้เกิดประโยชน์บ้านนะคะ 1. การออกแบบดอกยางและลวดลายที่ล้อลูต่างๆค่ะยอย่ที่นักเรียนเห็นนะคะก็จะสามารถช่วยให้ใหล้อนะคะยึดเกาะถนนได้ดีค่ะ การออกแบบรองเท้ากีฬาอย่างเช่นรองเท้าสตาร์ทนะคะเวลาเราเตะฟุตบอลนั่นเองมันก็จะมีปุ่มแหลมๆยื่นออกมาจะช่วยป้องกันการลื่นหกล้มขณะวิ่งและที่สำคัญข้อที่3ก็คือการใช้เบรกรถจักรยานค่ะมันจะช่วยชะลอลดความเร็วและหยุดการเคลื่อนที่ได้เรามาดูใบงานในวันนี้กันมากนะคะใบงานของอาทิตย์นี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาแรงดับนั่นเองค่ะ คำชี้แจงก็คือจะให้นักเรียนเติมคําลงในช่องว่าให้ถูกต้องและรวมถึงการหาแรงดับนั่นเองนะคะคุณครูจะมาพูดถึงกรณีที่เรามาหาแรงดับกันนะคะอย่างภาพแรกกรณีที่1แรงดับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อมีแรงกระทําต่อโต๊ะนั้น3แรงแรงที่1นะคะแรงที่1แรงที่1ตรงนี้นะคะแรงที่1ออกแรง3นิวตัน แรงที่2ออกแรง4นิวตันแรงที่4ขออภัยค่ะแรงที่3ออกแรง1นิวตันนะคะมีทั้งหมด3แรงเมื่อกระทําต่อโต๊ะผลักโต๊ะไปทางเดียวกันจะต้องเอาแรงทั้ง3แรงมาบวกกันนะคะวัตถุจึงจะเคลื่อนที่เพราะออกแรงไปทางทิศทางเดียวกันเอาแรงมาบวกกัน3บวก4บวก1ก็จะได้เท่ากับ 8ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นกรณีที่1แรงรับก็จะมีค่าเท่ากับ8นิวตันนั่นเองคะ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้แค่ข้อเดียวนะคะหวังว่านักเรียนจะสามารถไปทำใบงานกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ